นะครับนะทำไมนะครับเป็นผู้ชายนะครับอกครึ่งศอกนะครับนะทำไมง่วงไวจังนะครับว่า อิ้วนะ นะครับรถสตอรี่ไหนนะครับเจ๊พรสวัสดีนะครับเชียงแฮนะครับเด็ดดอกกล้วยไม้นะครับออกมายังโดนเลยครับลุงนะครับใช่ นะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะเด็ดออกมาถ้าเจ้าหน้าที่เขาโดนปรับนะครับ ถ้าเรายอมรับถ้าเราไม่รู้เนี่ยเอาไม่รู้นึกว่าเป็นของป่าไม่ได้นะครับโดนปรับนะครับโดนปรับ <coughs> นะครับพะแนงวาไรตี้เจ๊พรเขาจะเอาดอกเท่าไหร่ไม่โดนดอกละ500จำเป็นต้องให้นะครับเงินที่สวนเขาได้ไปเขาก็จะได้เอาไปทนุบำรุงนะครับนะของ การบริหารงานของป่าไม้เขาต่อไปนะครับเป็นค่าน้ำหมุกน้ำมันอะไรก็ว่านะครับงั้นคนเรามันไม่หลาบจำอ่ะ นะครับไม่ใช่ว่าเด็ดออกมาแล้วเขาจะเตือนเฉยๆนี่ไม่ใช่นะครับต้องโดนปรับนะครับมันจะได้จำไง นะครับถ้าไม่ปรับมันไม่จำนะครับหนูเผลอหลับไปค่ะลุงนะครับโอ้ยนะครับโอ้แม่คุณดูหนัวเอ้ยง่วงขนาดนั้นเลยเหรอครับนะ นะครับสงสัยพ่อบ้านไม่อยู่นะครับ พรุ่งนี้จะไปเพชรบูรณ์ก่อนนะครับบ่าวไทยนะครับนะ บ่าวไทยเลยนะครับคุณสุภาพอ้าวหัวใจสามดวงสุภาพมาแล้ว นะ นี่แหละครับนะ จำเลยมันไม่รู้จักเข็ดจักหลาบแม้กระทั่งเสาไฟยังอยาก สร้างบ้านไปครอบอยู่ นะครับหาเรื่องอีกนะครับเห็นไหมล่ะ นะครับหาเรื่องการที่ ประเด็นที่จำเลยสร้างเรื่องขึ้นมานี่นะครับ เพื่อนะครับเขาเพื่อสร้างนะครับคอนเทนต์นะครับคอนเทนต์ที่น่าสงสารนะครับหรือแค่ปรับและลงอาญานะครับนะ หรือแค่ปรับ และลงอาญารอลงอาญานะครับนั่นแหละมันต้องขึ้นนะครับมันต้องขึ้นนะถ้าเจ้าที่เขาเห็นนะครับกับตาด้วยเนี่ยยิ่งไปใหญ่นะครับ อย่างถ้าเราไปขุดของป่าไปอะไรของป่าเนี่ยนะครับเขาก็จะมีพื้นที่อนุโลม นะครับมันจะมีพื้นที่อนุโลมเข้าหาของป่าได้นะครับ นะครับเข้าหาของป่าไปขุดไป ขุดไปตัดกิ่งไม้อะไรแผ้วถางเข้าไปเนี่ยนะเป็นทางเดินเข้าไปหาของป่าอะไรอย่างนี้นะครับ ตรงนั้นนะครับถ้าเจ้าหน้าที่เขาไม่เห็นก็ไม่เป็นไร <laughs> นะครับนะครับมันเป็นต้นไม้เล็กๆเป็นหญ้านะครับเป็นหญ้าตัดแผ้วถางเดินเข้าไปหาของอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนั้นก็ไม่ผิดนะครับเห็นไหมมันถ้าเขาเห็นนี่ก็ผิดนะครับถ้าเขาไม่เห็นก็ไม่ผิด นะครับมันเขาเรียกว่าพื้นที่อนุโลมนะครับพื้นที่อนุโลม นะครับพื้นที่อนุโลม นะตรงนั้นนะเขาเรียกว่าพื้นที่อนุโลมนะครับ จะไปหาของปลูกของป่าเนี่ย นะครับ นะครับเพนสาวใต้หัวใจ3ดวงนะครับรถสตอรี่เป็นสมาชิกมา3 เดือนแล้วจ้านะครับเนาะอยากอวดเพื่อมีคนอยากได้มั่งนะครับว่า อิ๊วนะครับโอ้นะครับ VP Go นะครับโอ้นะครับเมื่อกี้ก็ลืมพิมพ์หรือเปล่า นะครับท่านประธานรถของเรานะครับสนมเป็ดน้อยพะเนงว่าอะไรพี่จะไปละโกกอกนะ <coughs> รถสตอรี่ล้อชอบใจฝรั่งหลับไปแล้วค่ะลุงมงคลขานะครับเฟลิกซ์หลับไปแล้วนะ คุณอมรรัตน์หัวใจ3ดวงหัวใจ3ดวงลุงวันนี้ลุงมงคลเหนื่อยนะคะนะลุงพูดนะครับไม่ใส่อารมณ์เหมือนเมื่อวานเลยนะครับ จริงไหมคะนะครับว่า นะครับมันเพราะว่ามันเป็นคำพูดที่ไม่น่าใส่อารมณ์นะครับ นะครับเพราะว่า อารมณ์ดีขึ้นนะครับนะเมื่อวานเครียดนะครับเมื่อวานนี้เครียดนะครับนะครับเมื่อวานนี้เครียดนะวันนี้มันก็เลยไม่เครียดแล้ว นะครับเมื่อวานเครียดนะครับ วันนี้มันก็เลยไม่เครียดแล้ว เมื่อวานลุงมงคลเก๊กหล่อเลยดูจริงจังนะครับว่า นะครับ ฝนตกกันที่ไหนบ้างครับนครสวรรค์ไม่ตกเลยนะครับแต่อากาศเย็นนะครับปราจีนก็ นะครับอากาศเริ่มเย็นนะครับท้องฟ้าเมื่อกี้ลุงมงคลออกไปดูแล้วมีดาวขึ้นแล้วนะครับมีดวงมีดาวขึ้นแล้วนะครับนะ นะครับอากาศก็เย็นนะครับไม่มีลมโกกแล้วนะครับ นะครับพายุคงจะไม่มีแล้วเนาะ นะครับพายุคงจะไม่มีแล้วนะครับ